แกะรอยขายตรงไทย สมาพันธ์ขายตรงโลก ปัจจุบันวงการขายตรงในประเทศไทย มีสมาคมทั้งหมด 4 สมาคม ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของบริษัทขายตรงที่มีความคิดเห็นคล้อยตามกัน 4 กลุ่มได้แก่ 1. สมาคมการขายตรงไทย หรือ TDSA 2. สมาคมอุตสาหกรรมขายตรงไทย หรือ TDIA 3. สมาคมพัฒนาการขายตรงไทย หรือ TSDA และ 4. สมาคมธุรกิจเครือข่ายขายตรงไทย หรือ TDNA ขณะที่ในระดับโลกมีสมาพันธ์การขายตรงโลก หรือ World Federation of Direct Selling Association หรือ WFDSA ซึ่งเป็นองค์กรเอกชนที่จัดตั้งขึ้นโดยมิได้หวังผลกำไร แต่ต้องการเผยแพร่ธุรกิจขายตรงให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางในระดับนานาชาติ สมาพันธ์การขายตรงโลกก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2521 ประกอบด้วยสมาชิกสมาคมการขายตรงจากประเทศต่างๆทั่วโลกกว่า 60 ประเทศ โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา หน้าที่หลักของสมาพันธ์คือการสนับสนุนสมาคมการขายตรงในแต่ละประเทศทั่วโลก โดยจัดให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลทั้งในภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษา การสื่อสาร การคุ้มครองและรักษาสิทธิประโยชน์ของผู้บริโภค ตลอดจนการมุ่งยกระดับของอุตสาหกรรมการขายตรงให้มีมาตรฐานและมีจรรยาบรรณในการดำเนินธุรกิจขายตรง นี่เป็นการรวมตัวของผู้เกี่ยวข้องกับธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงทั้งในระดับประเทศและในระดับโลกครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ